สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนิตยาในหน่วยการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงอักษรต่ำประสมสระนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาดูที่หน้าจอของเด็กๆเลย วันนี้เราจะขึ้นตัวพยัญชนะอักษรต่ำอะไรคะ เด็กๆดูค่ะ แล้วช่วยกันตอบคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นตัวฮอเด็กๆฟังคุณครูออกเสียงแล้วออกเสียงตามคุณครูนะคะฮอ อะ หะ ฮอ อา หา ฮอ อิ หิ ฮอ อี ฮี ฮอ อึ ฮึ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อุ หุ ฮอ อู ฮู ต่อไปนะคะเด็กๆจะเป็นการอ่านคำ ประสมอักษรกลางอักษรต่ำกับสระนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นคำอ่านกันแล้วนะคะ เด็กๆดูที่หน้าจอของเด็กๆนะคะ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะคอ อะ คะ ชอ อะ ชะ นอ อะ นะ งอ อา งา ชอ อา ชา ทอ อา ทา นอ อา นา พอ อา พา มอ อา มา ยอ อา ยา รอ อา รา ลอ อา ลา วอ อา วา ฮอ อา ฮา ซอ อิ ซิ มอ อิ มิ รอ อิ ริ ชอ อี ชี ทอ อี ที มอ อี มี รอ อี รี ฮอ อึ ฮึ คอ อือ คือ มอ อือ มือ ลอ อือ ลือ ฮอ อือ ฮือ คำต่อไปเลยนะคะ พอ อุ พุ คอ อุ คุ คอ อู คู งอ อู งู ชอ อู ชู พอ อู คู ฟอ อู ฟู รอ อู รู ค่ะ เด็กๆก็ได้ฝึกการออกเสียงไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูสอนเด็กๆอ่านอักษรต่ำ ประสมสระเดี่ยวใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาขึ้นคำอ่าน2คำนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ กลับไปอ่านหนังสือแบบเรียนเร็วใหม่เล่มสีชมพู ตอนนี้เราเรียนถึงบทที่5แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำอ่าน2คำนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ